นมัสการครับผมพระอาจารย์ครับ
นมัสการค่ะ
เริ่มพรคนมีโชค
นมัสการ นมัสการตอนเช้ามือหวยออก
อันเจ้อุ๊
พาเฮ็งค่ะ
พาเฮง
ค่ะ
ครับ
มีอันใด คือของหัวมาวัดโจรเด้
ย้านคนเห็นหน้า
ตกใจหมดที่แรก
<laughs> ย้านคนเห็นหน้าบ่จ้ะ
ว่ามันเขามาอย่างน้อสนุก
ครับ
<laughs>
มีอันใดล่ะ
เอามือสุดท้ายต้องมาย้ำจังหน่อยครับผมอาจารย์ครับ
เอาย้ำเราเด้ ย้ำไปที่เดิม
ย้ำไปที่เดิม ที่เดิมงวดที่ผ่านมาคือ703
แม่นบอก7-3มองก่อน
ที่ว่าเขาแห่อ้อมโบสถ์คือ703นี่ครับ
กับ52เนาะ
กับ52แต่ว่าอันนี้เว้าซื่อๆนะครับบ่ได้เกี่ยวกับงวดนี้เลยครับผมมันนั่นคืองวดที่ผ่านมาพูดสู่ฟังเพราะว่าเลขพระอาจารย์ออกน้ำกลมากจากงวดแล้วครับอาจารย์
3
3งวดป่ะครับออกน้ำกลออกน้ำกลออกน้ำกลมาก
โอ้ย ยังไง
นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วงวดนี้ที่พระอาจารย์เพิ่นให้ไว้ เอาให้ FC เพิ่นเบิ่งตั้งแต่อันนี้เลยครับผู้ใดเพิ่นอันนี้เพิ่นให้ไปพาเพิ่นไปจับรถ
วันนี้บ่
บางท่านเพิ่นอาจสิได้แต่ตัวเลขก็ให้เพิ่นเอาตัวเลขไปเฝ้าไปลงทุนว่าตอนนี้มัน9 โมงแล้วครับกว่าจะลงคลิปเสร็จก็
เนี่ยทุกพวก
สิ พุ่นละเกือบ10 โมงเนาะ เดี๋ยวขอ อธิบาย ภาคแรกที่จบไปแล้วก่อนนะครับเดี๋ยวต่อภาค2ให้อาจารย์รอต่อครับผมกับ ตัวเลขที่ปู่ตาปะขาวเอามาให้นะครับ764641นะครับแล้วก็มือที่ปู่พุ่มเพิ่นมาบอกพระอาจารย์ไทยว่า เพิ่นจะบ่ได้มาอีกแล้วหลังปีใหม่แล้วพระอาจารย์ย่างลงจากหม่องถาดปู เห็นกระดาษมีตัวเลข463นะครับเมื่อปู่พุ่มบอกว่ามีหยังก็ให้เอาครับ ปู่ตาปะขาวโหลดช่วงนี้ปู่พุ่มเพิ่นบ่อยู่ว่าซั่นครับ นะครับบัดนี้หลังจากนั้นก็คือ ตัวเลขผีหัวหลอนก็มีอยู่ดอกครับเดี๋ยวจะให้เบิ่งอีกอยู่ครับเลขผีหัวหลอน ที่พระอาจารย์ตัดออกนะครับแต่ว่านี่ครับที่เขามาเขียนให้หลัง ที่มาเขียนติดไว้กระจกเนาะครับอาจารย์เนาะใส่กระดาษเนาะ
อืม
063 603 036นะครับเขียนกลับไปกลับมา3รอบ แล้วก็มี406 406นี่เขียนทีเดียว นะครับแล้วก็ตัวเลข2ตัวคือมี63 64 38 03พระอาจารย์เพิ่นเน่งไปที่38ซึ่งเป็นตัวที่มันแตกต่างจากเพื่อน นะครับคิดว่ามันจะมากตัวนั้นพระอาจารย์ว่า งวดนี้ครับ หาบ่มาว่าซั่น3นี่มากแท้ๆนะครับจาก43อย่าง438หรือเปล่าก็บ่ฮู้นะครับแต่ว่าถ้า3ตัวพระอาจารย์เน้นไปอยู่ที่603 30 603นั่นแหละครับ ตัวเน้น3ตัวนะครับนี่คือ คลิปก่อนหน้านี้นะครับประมาณนี้ครับ
อืม
บาทนี้เป็นจังไรครับผมพระอาจารย์ครับบาท
ที่เป็นยัง
เนี่ย <laughs>
เอ้า
ก็มาเน้นช่วงสุดท้ายตัวบาทนี้เมื่อคืน
มันก็เน้นแล้วเนี่ยนั่น
2 คืนแล้วที่ครับไอ้2 วันแล้วเมื่อวานไม่ได้มาวันนี้ก็ไม่เพิ่งมาวันนี้แต่ผ่านไป 2คืน
วันนี้นึกว่าวันนี้จะไม่มานึกว่าวันนี้ไม่มา
มีความ มีความเคลื่อนไหวอหย่างแน่ป่ะครับมีมาเน้นมาย้ำอย่างเพิ่มบ่ปูปะขาวะครับ
ตัวเก้าหั่นล่ะ
38
38นั่นน่ะ ที่ว่าเน้นสุดๆคือ38
ครับ เน้นสุดคือ38นะครับส่วน3ตัวก็ยังเน้นอยู่ที่603เดี๋ยวผม จะวงบ่
อันนี้ บ่ฮู้ไผมาเขียนมันบ่ที่แรกนี่
ครับ
แต่ว่าตัว38ที่ว่าที่บอกว่าเน้นน่ะ
ครับ
คือปูมาเปิดประตูเมื่อคืน
ปูก็เปิดประตู
ที่ว่าไปฟังเห็นบ่
อ๋อที่ว่า4 ทุ่มบ่ฮู้ว่าที่ว่าเสียงเปิดประตูเลื่อนประตูขึ้นๆนะครับผม
นั่นน่ะ
แม่นปูอยู่บ่ครับ
แม่น ปูปะขาว
อ๋อ
อันเช็คเปิดแต่ว่าในนี้กับหูได้ยินกับหูบ่แม่นฝันนี่นี่
ครับ
ฝันมันก็ได้เว้า ก็ดีนี่แหละได้ยินนี่มาอีหยังมันเพิ่นมาเปิดประตูอยู่นี่ว่าซั่น
ครับ
ออกมาเบิ่งคือบ่มีไผประตูคือจังล็อกอยู่ว่าซั่นดอก
ครับ
คิด เลยเข้าไป เลยไปนอนไปนอนก็พักผ่อนกัน 4 ทุ่มกว่าเกือบ5 ทุ่มแล้วนอนหลับนะเพิ่น
ครับ
หลับขึ้นมาตื่นอีกตี 2ไปเบิ่งเพิ่นหน้าว่าซั่นเป็นคิดไปอีดิ
ครับ
ฝัน ในความฝันเลยนี่
ครับ
ว่าไปย่างเบิ่งเพิ่นหน้าว่าซั่น เพิ่นมาเปิดประตูว่าซั่น ไปเปิดประตู มันก็ไม่ไผ เดี๋ยวยังบ่เห็นไผเลยคน บัดนี้ว่าสิปิดมาบัดนี้ปิดประตูเขา
ครับ
เห็นเลข38โคโลอยู่
อยู่ประตูน่ะ
โคโลคือแปลว่าเลขเขียนหรือเป็นเห็นอยู่ตาราง
เขียนมันเขียนอันทับตัวนั้นน่ะนะเพิ่นทับไว้นะ
โอ
ที่แรกย่าง้มาบ่เห็นหยังดิ
อยู่พระประตูค่ะ
อันนะ
อยู่หม่องที่เพิ่นมาเคยมาเขียนไว้นี่แม่นบ่ครับ
มันก็จะมันสันทับกันบ่
อ๋อ
สันประตู
ค่ะ
ที่แรกเขาย่างก็ที่แรกมันย่างออกมาเห็นปั๊บบนบางที
ครับ
อันนี้บ่เห็น
ครับ
หยังกันเขาก็เลยลูบประตูมาจังซี่
ครับ
ก็บ่มีหยังบัดเขาลูบขึ้นมาบัดเขาสิปิดบัด
ครับ
เห็นบัดจังเห็น
อ๋อ
นั่นนะ
คือตอนแรกสันประตูมันทับขอบประตูมันทับอยู่ บัดปิดประตูออกมาพี่บัดขอบมันบ่ทับกระจกพี่จะค่อยเหลียวเห็นตัวเลขโคโล
เป็นโคโลรถที่ 38
โคโล
นั่นน่ะ
38ว่าซั่น
วันจำเลย
บ่
ตัวนี้แหละ
อืม
เห็นอีหลีเหรอนี่บ่
ฝัน
ฝัน
บอก ก็ว่า4 ทุ่มเนาะ
เอา4 ทุ่มเลยได้ยินเสียงอีหลี
เอาแม่เปีย จักเห็นหยังอยู่ที่เมื่อกี้ก็ได้จะเป็นบ่ฟัง
ฟังเถอะดิ
4 ทุ่มได้ยินอีหลีเสียงคือยังเป็นเสียงคนมาเปิดประตู
จ้า
ครับ
ควักรวดจังซี่นะ
จ้า
เลยย่างมาเบิ่ง
ครับเน้นตัวนี้ครับมึก
คือค่ะเน้นแล้วติ
เน้นเลยครับ38นี่เน้นเลย นะครับ ปูปะขาวเอามาแต่เพิ่นก็สิมาเน้นนั่นล่ะเพิ่นจะค่อยมาเขียนตัวเดียวไว้บาดนี้
เนาะ
นะครับมาเขียน
คักแน่แท้
38เนาะบัดนี้ครับอาจารย์ครับเลข603พระอาจารย์จำที่ว่าคนหาบไข่แห่ออกมาได้บ่603นี่
ได้
หาบก็เป็น6
มันก็เข้ามามันก็มาล้วนกันหมดเท่านั้นเลยนี่
ครับ
วนเวียนกันหมดอยู่เลยนี่เห็นบ่สี่เห็นบ่
ไข่
ที่ผู้ยิ่งมา
ตอนนั้นพระอาจารย์ครับเห็นบ่ที่ว่าสงสัยเป็นหยังไข่คือมี3สีมีสีทองมีสีเงินแล้วก็มีสีไข่ เป็นหยังไข่ก็มี3สีเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอยู่ FC กับคอมเมนต์มาแอด603เลยแอดว่าซั่นไข่นี่มันก็ต้องเป็น0มันมี3สีก็เป็น3เขาหาบมาหาบก็เป็น6โลด603เลยว่าซั่นเป๊ะเลยครับอาจารย์ แต่ว่าจากสีมาบ่มากนะครับตอนนี้คือมันมาตรงกันนะมันมาตรงกันก็เลยบอกสู่ฟัง
ฝันมันตรงกัน
จ้า
แต่ว่าไอ้กุ้งนี่นะได้หาบกุ้งนี่
กุ้ง มาอยู่นี่กุ้งหาบเห็นบ่
ใช่ละครับกุ้ง
เห็นบ่ กลับดู บ่พากันเบิ่งดีๆเห็นบ่กลับรุ่นกลับรุ่น
ตัวไหนครับอาจารย์ ครับยังล่ะ
กลับหัวรุ่น โลกกลางรุ่น
หาบ
เห็นบ่หาบบ่กุ้ง
หาบกุ้ง
ใช่ล่ะ
นั่นน่ะเก้าน่ะ
เดี๋ยว
ใช่ครับอาจารย์
ใส่ตัวหาบเจิน ให้เจ้าอู้เบิ่งนำแหน่
949
เนี่ยคือหัวสักลงซั่น
เอาก็มีหาบตัวเดียวเนาะ
โอ้949 ครับ
หาบกุ้งฟังที่ฟังดีๆเถอะ
โอ้
อันน่ะตัวที่จับกับเบิ่งกันว่ากันนั่น หาบ เพราะว่าคันว่าหาบมันไม่หาบอยู่ตัวเดียว
อ๋อ
ก็คือจังหวัดเห็นบ่งวดพี่น้อง
อืม
มีพี่น้องอยู่คู่เดียวแต่ว่าพากันซื้อเห็นบ่
อันละอันละ
โอ้หมายถึงว่าเลข6ตัวนี่มันมีหาบอยู่ตัวเดียว
มีหาบตัวอยู่กลาง
ครับมันเป็น646 แต่ว่าถ้าหันมาทางนี้มันสิเป็น949
ค่ะ หัวสักลงน่ะติ
หัวซักลงสิเป็น949โอ
คือกลับหัว
้
อันนั้นคันว่าหาบมันสิมีหาบอยู่หมู่เดียว
โอ้โห อันนี้คือวิเคราะห์ครับวิเคราะห์แต่ว่านี่เลขผีหัวหล่อนนี่นะ นี่
<laughs>
อาจารย์เอาทิมแล้วนะครับเลขผีหัวหล่อนนี่
ตัวใดฮะ
มี91แล้วก็มีที่จริงตัวเลข3ตัวมันจะเป็น 607หรือว่าซั่นก็507นี่ล่ะ607นี่กับ91นี่เนี่ย
เบิ่งดีๆตัวนั้นจะเป็นเลข9ได้เด้อ970 907ได้เด้อ
ใช่ครับ
นี่ค่ะ9คันสองเฮาสิเฮ็ดจังซี่แม่นบ่คันเบิ่งจังซี่สิเป็น6แม่นบ่คันเฮ็ดจังซี่สิเป็น9เด้907
แมน นี่ก็เก้าคักแบบ 907
ก็เข้าใจแต่นั้นมันเป็นตัวอยู่เทิงแหมตัวมาเฮาสิเว้าถึง3ตัวนี่แหม
แต่ว่าปู่เพิ่นว่ามีแต่ผีหัวหล่อนแล้วมาตั๋วว่าซั่น
บ่แน่
ก็เลยเอาทิ้งซะนี่อันนี้
ยิงเลย
ไอ้91 69 79 17กับ07นี่ก็เลยเอาทิ้ง
ค่ะ
เอาเรื่องเราบอกฟันสามแต่มันเขียนสามสุดเท่านั้นได้ให้ฟันเท่านั้นบ่ต้องไปฟันอย่างอื่นเลย
เอาบ้านจบบ่ครับนึกว่ามันจบแล้ว
เนี่ยสิว่างไหนอีกสิให้เขียนใหม่
บ่เขียนไม่ล่ะแต่ว่าให้ฟันน่ะฟันคือจะเอาสามตัวนี้
ฟัน
เอา
ตัวใดค่ะ
ที่38
ครับ38
603
603
ค่ะ
949พ่อจบ
โอ้มี 949นำ
เอาหาบ
เอาเลขหาบไว้นำ949เนาะ
นั่นน่ะฟันสามหางนี่พ่อ
คือ949คือบ่646อาจารย์ บ่
ฟันสามตัวนี่เด้อ
โอ้เอาหัวซักมันบ่
ฟันสามชุดนี่ สามชุดที่พระอาจารย์บอกนี่
สิหัวล้านลื่นคู่อยู่ดินะไปบอกให้เขียนเพิ่นอยู่ดิ ตัวใดก็ให้คนมีโชค949เนาะ
949
ตัวอื่นบ่ต้องจับสามชุดนี่
38 603แล้วก็949
ซ้ำนี่
โอ้
โอ้
ย
ไม่หน่อยยัง
ตัว
พยายามมาถามก่อนจะเฮ็ดหยังก็ได้ เพราะว่ามื้อสุดท้ายที่มาสรุปให้ก็ยังบอกแล้ว
ครับ
ค่ะ
ห้องอ้อยอ้อยแอ้คือสิ
บ่เพียบ่ บ่เพียบ่
โอ้ยตัวครับผมพระอาจารย์ตัด46ผมออกแล้วเนาะ
เออหก
เอา
อัน 464 นี่แหม
ก็กลับก็แหม่ มันก็เป็นได้คือกัน
มันเป็นสองคู่เด้อค่ะคันสิเบิ่งดีๆ
เอาก็แล้วแต่เนี่ยคือว่าหาบ
646แล้วก็464เด้อค่ะ
ที่หาบกุ้ง
ค่ะมันหาบนี่โอ้หาบกุ้งโอ้เพิ่นเอากุ้งเพิ่นเน้นที่กุ้งเนาะค่ะ
กับผู้ยิ่งที่สิมาตาฟ้อน
ค่ะโอ้จะมันหัวล้านลื่นคู่เด้อผู้ขา
เอาซ้ำนี่แหละซ้ำตัว
ค่ะ
949 603กับ 38คันผู้ใดมัก
ครับผม 38
จ้า
46ก็ซื้อเอาตัว
ครับ
ค่ะ
แต่ว่าพระอาจารย์ฟันให้3ตัวนี้
ค่ะ
คือหาบมันนะ
ครับผม
ค่ะ
คันว่าใครอยากได้หาบ646ก็หาบเอาตัวนี้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ครับผม
ค่ะ
มันก็ไม่แค่หาบแค่เท่านั้น
ค่ะ ดูดีๆถ้าชุดหาบมีอยู่3ชุดเด้อค่ะอาจารย์
สุดหาไป3สุด
มีนตัวไหน949มันบ่อยู่หันก็เป็น646หรือ464มันมีอยู่3หาบด้วยนี่
เอาตีไปหาบเดียว
ค่ะแต่อาจารย์ฟันให้ที่หาบเดียว เนาะ
ครับผมโอเค
อันเอาเท่านั้นแหละคือบอกคือ949
ค่ะ ค่ะ
ครับ
603กับ 38จบ
ค่ะ จ้า
น่ะ
ที่แน่ๆนี่เมื่อคืนนี่แหละปู่เอา38มาให้นะครับเอาบาดนี้จัดตัว
จ้ะ
แต่ว่าเน้นกักๆก็คือ38น่ะ
จ้ะ
หาลอตเตอรี่ใส่เนาะบาทนี้เนาะ38 นี่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
อัน6ที่นึงให้หาลอตเตอรี่ไว้ดิน
ค่ะ
ครับ
6ตัวตัวมีว่ามีโยมผู้หนึ่งหาได้2ใบได้ตรงตรงเป๊ะเลยนึง
ใน6ตัวนั่น
คือคักคือแน่ถ้าไปหาไส
764 641 5ได้6 ตัว
ได้อีหลีเนาะ
ได้
ตรง
คือหกตัวไปหาทางใดเนาะ
อี
ๆครับ
กันออกรางวัลที่หนึ่งก็ ครับโคตร
ตึม
ครับเดี๋ยวอัน ครับเดี๋ยวบัดนี้ค่ะเดี๋ยวสิรบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้เดี๋ยวสิไปหาหลวงตาปริศนาหลวงตาปริศนาก็ฝันว่าปู่
จ้ะ
ชีปะขาว
อย่า ฟ้าเว้า มันสิบ่นั่น
หาบเลขมาว่าซั่น
ได้ยินติ
ได้ยินแว่วๆ
นั่นก็ห้ามอีกบ่เดี๋ยวนี้
นั่นก็หาบอีก
โอ้ค่ะ
นะครับ รบกวนพระอาจารย์ซ้ำนี้ครับผม
จ้านมัสการค่ะ
สาธุสาธุ แล้วซื้อเบอร์949